กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีทุกคนนะผมวันนี้ก็มาพบกับ Johnny X นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Fortnite นะครับทุกคนคือเกม Fortnite เนี่ยผมว่าเล่นยากที่สุดนะผมใน เกมทุกเกมนะผมที่ผมเล่นมานะเกี่ยวกับเกมยิงปืนนะทุกคน เกม Fortnite เนี่ยเล่นยากมากนะทุกคน เห็นไหมเห็นตุ่มกดมั้งวะ เห็นไหม เต็มไปหมดนะทุกคน <laughs> คือตุ่มกดเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะทุกคน นี่ครับผมตัวเกมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่จริงภาพมันสวยนะทุกคนแต่ผมเล่นในมือถือไง ภาพมันก็เลยดูแบบอ่อนๆหน่อย แต่ที่จริงอะตัวภาพมันสวยมาก นี่นะครับผมถ้าเกิดใครได้ที่หนึ่งนะทุกคนร่มก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนเราจะได้ร่มแบบนี้นะจะแจกฟรีนะทุกคน ถ้าเกิดใครได้ที่หนึ่งนะทุกคน เพราะว่า ได้ที่หนึ่งโคตรยากเลยทุกคน คือตัวเกมในตัวนี้นะทุกคน ก็คือแบบว่า เล่นเอาชนะนะ ใครได้ที่หนึ่งก็ถือว่าชนะไปนะทุกคน โอเค อธิบายเรียบร้อยนะ ก็เจอคนนะผมก็ยิงก่อน ตาย มาทุบต่อจากเขา โอเค ได้ปืนชาร์จนะทุกคนปืนนี้คือปืนชาร์จนะ ปืนดีในระดับหนึ่งเลยล่ะ โอเค ในเมื่อเราได้ปืนดีเราก็อย่าเพิ่งตายตอนแรกๆแล้วกัน ได้ไหม โอเคสีฟ้าๆมันคือเกาะนะทุกคน เราต้องดื่มเกาะก่อน เพื่อความปลอดภัย สามารถขับรถไปได้ด้วยนะแล้วก็กินเค้กนะทุกคน โอเคเต็มแล้วนะนี่ครับผม ของที่ผมได้จาก การทำภารกิจนะทุกคนนี่ ฉลอง4 ปีของ Fortnite นะทุกคน มีการยิงกันนะตรงนี้ โอ้ยผมโดนยิงจากข้างหลัง โอเคตายครับ นี่ผมเวล7แล้วนะทุกคน ยิ่งเวลเยอะนะผมยิ่งเล่นยากนะยิ่งเจอคนเก่งๆนะทุกคน ขอย้ำก่อนเลย นี่นะผมเวลาเราวิ่งเห็นไหม ไฟมันจะดับทุกคนแต่เวลาเราหยุดปุ๊บไฟติดนะ นี่ แล้วก็นี่ได้จากอันนี้ได้นี่เวลาวิ่งไฟก็จะดับเหมือนกันนะ ขอย้ำนะครับผมอันนี้คือของฟรีนะทุกคน เวลาเราวิ่งปุ๊บไฟดับเวลาเราหยุดไฟติดเห็นไหม แล้วก็มีน้องคนนึงนะครับผมก็ถามว่าเกม Fortnite นี่โหลดได้ที่ไหนนะผมโหลดได้ที่ Google นะทุกคนเมื่อก่อนนี้มันเคยโหลดได้ใน Play Store นะแต่ใน Play Store ไม่มีแล้วละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะว่าอะไรเนาะ แต่ใครที่จะโหลดนะผมขอย้ำก่อนเลยว่าโทรศัพท์ต้องแรง นะผมถึงจะโหลดได้ คือโทรศัพท์ต้องดีอ่ะ ก็พอคุยไปคุยมาก็เก็บได้2คิวแล้วนะ นี่อันนี้เหมือนแบบว่าเป็นเครื่องเล่นของเกมนะผม นะเป็นไง นี่คือผมไม่ได้กดอะไรนะผมมันก็จะไปเองนะถ้าเกิดเราไม่ได้กดอะไร เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าวงก่อนดีกว่า รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองครับผม เหมือนจะได้ยินฝีเท้า โอเค เขาหนีผมนะทุกคน เฮ้ยเหมือนเขาจะไม่เห็นผมแล้วนะ โอเคขอให้เจอคนอ่อนๆอย่างนี้ไปตลอดละกัน โอเค ผมขอย้ำก่อนนะทุกคนเกมนี้ไม่มีบอทนะทุกคน เดี๋ยวหาพี่ยิงบอทหรือเปล่าไม่ได้บอทนะทุกคนไม่มีบอทนะ ก็เก็บไป3คิวละตอนนี้ เอ้า นี่ครับผมได้ยินเสียงยิงปืนกันด้านหน้านะ นี่เวลาเราได้ยินเสียงนี่ครับผมมันก็จะมีอะไรขึ้นมานะ เห็นไหม ที่ผมวงเอาไว้นะทุกคน นั่นแหละ มันก็จะขึ้นมาตรงนั้น นี่มา โอเค ขออัพเกาะก่อน มีเค้กให้ผมกินไหมโอเค มีครับ มีอยู่3ก้อน อุ้ย มีคนยิงสวน อ๋อ คนนี้นี่เอง โอเค ตาย เมื่อกี้นี้ผมเห็นเขาอยู่ตรงนี้ แล้วเขาไปไหนแล้ว โอเค แล้วผมจะโชคดีมากๆนะทุกคน ได้ระเบิดนิวเคลียร์นะทุกคน นี่นะ ระเบิดนิวเคลียร์ เอา วงบีบอีก แป๊บโอเค เก็บไปที่ศพ โอเค ตายผมเก็บไปอีก5ศพ นี่คือแบบ มาเล่นแบบสดๆนะทุกคน ไม่ให้ตั้งหลักกันเลยเนาะ อันนี้เหมือนแบบที่พันแผลนะทุกคน บอกเขาให้โอเคเต็ม แล้วก็สีฟ้า น้ำยาสีฟ้านี่คือเกาะนะ โอ้ประเทศไทย อะไรกันครับเนี่ย โอ้ หิวจัด หิวนิวเคลียร์จากผมมากจัดตายไปซะ เพิ่งเติมเกาะเมื่อกี้นี้เสร็จนะ มาอีกอะ เก็บไป6ศพ นี่คือแบบไม่ให้พักไม่ให้ผ่อนกันเลยใช่ไหม เหลืออีก18คนเท่านั้นนะทุกคน ผมขอย้ำก่อนนะว่าไม่น่าจะได้ที่หนึ่งนะ คือที่หนึ่งหาได้ยากมากจริงๆ ปืนนี้เป็นปืนชาร์จนะทุกคน ค่อยๆไปนะทุกคน เดี๋ยวผมจะวิ่งไปตรงกลางนะ อันนี้คือควันของกล่อง airdrop นะทุกคน กล่อง airdrop มันจะร่วงมาตรงควันนี้นะ ผมเห็นคนละ ใช่คนหรือเปล่า เห็นปะเขาสร้างอย่างไวนะทุกคน โอ้โหผมโดนยิงจากด้านหลัง เห็นไหมทุกคนคือผมมาเล่นให้ดูนะทุกคนเห็นปะ เนี่ย มันเล่นยากสักแค่ไหนอะ อันนี้คือเขาใช้คอมเล่นนะทุกคนมันก็เลยแบบว่าเลื่อนเมาส์ได้ไวนะแล้วก็แบบสร้างได้ไวอยู่ ผมก็เคยใช้คอมเล่นนะก็เลื่อนเมาส์ไวแล้วก็สร้างไว การที่ได้เปรียบเสียเปรียบ ในการเล่นนะทุกคนก็เป็นประมาณนี้แหละทุกคนอย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะทุกคน6 คิวก็ถือว่าโอเคอยู่อะ